สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแปลงซอยหกของเรานะคะ วันนี้นะคะขวัญจะพามาชมนะคะ อันนี้จะเป็นถนนเส้นสามสามสามนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สังเกตนะคะ เริ่มแรกก่อนเลยนะคะ จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ ที่อยู่หน้าปากซอยเจ็ดนะคะ ถ้ามาจากแปลงที่ดินซอยหกก็มาเพียงสองกิโลเท่านั้นนะคะ วิ่งออกมาบนถนนเส้นนี้นะคะ หมายเลขสามสามสามนะคะ แล้วก็ทางสังเกตทางขวามือนะคะ ก็จะมีปั๊มเชลนะคะ แล้วก็มีตู้ธนาคารกสิกรไว้คอยบริการลูกค้านะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นทางด้านซ้ายมือนะคะ สังเกตนะคะ จะมีป้อมนะคะ เป็นป้อมตำรวจนะคะ ตรงที่รถออกมาตรงนี้นะคะ จะมีป้อมตำรวจอยู่นะคะ และถัดมาอีกหน่อยนะคะ จะเป็นโรงเรียนนะคะ ของโรงเรียนกาลุงค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีป้ายรถเมล์ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นรถเมล์ที่มาจากอุทัยธานีนะคะ เพื่อไปบ้านไร่นะคะ ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ และอันนี้นะคะ เป็นศาลเจ้าแม่กาลุงนะคะ เป็นศาลศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่นี่นะคะ ใครอยากมาสักการะบูชาได้เลยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นไปรษณีย์นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะส่งของก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ ของไปรษณีย์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เส้นนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นถนนหลวงหมายเลขสามสามสามนะคะ จะเป็นเส้นที่ไปออกสุพรรณบุรีนะคะ ไปออกนครสวรรค์ได้เลยนะคะ เส้นนี้นะคะ มาใช้เส้นนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดจะเลี่ยงรถติดนะคะ และทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นสถานีตำรวจนะคะ เมืองกาลุงนะคะ แล้วก็ไม่ไกลเลยนะคะ ใกล้จะถึงซอยหกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อเข้าซอยหกนะคะ จากหน้าปากซอยนะคะ ก็จะเป็นระยะทางนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ที่จะเข้าไปแปลงที่ดินตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ไม่มีรถนะคะ ส่วนตัวนะคะ สามารถมารถโดยสารได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดินเข้าไปในซอยนะคะ ไม่ไกลเลยนะคะ แค่เพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินกันได้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะ อันนี้สังเกตนิดนึงนะคะ จะเป็นธนาคารธกสนะคะ ขวัญขึ้นป้ายผิดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นซอยหกนะคะ จะมีธนาคารนะคะ สังเกตง่ายๆ จะมีธนาคารนะคะ ตั้งอยู่หน้าปากซอยเลยนะคะ อันนี้เลี้ยวเข้ามานิดเดียวนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูแปลงที่ดินกันเลยนะคะ และผ่านตรงนี้นะคะ ก็จะมีโรงเรียนอนุบาลรัศมีด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครซื้อแปลงนี้แล้วอยากพาลูกพาหลานมาอยู่ด้วย สามารถพามาโรงเรียนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลย เพราะว่าห่างจากแปลงที่ดินของเรานะคะ อยู่เพียงประมาณแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ โรงเรียนตรงนี้นะคะ ก็คือแสดงให้เห็นเลยนะคะ ว่าซอยนี้นะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ ทั้งซอยหกและซอยเจ็ดเรามีที่ดินขายนะคะ ทำให้สองซอยนี้จะอยู่ซอยกลางเมืองทำให้ไม่เปลี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินกันได้เลยนะคะ อันนี้ถึงแล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็แปลงแรกนะคะ สองแปลงแรกนะคะ จะติดถนนลาดยางนะคะ แล้วก็นี้เป็นบริเวณด้านในนะคะ เห็นภูเขาโดยรอบตัวนี้เลยนะคะ จะสวยงดงามมากๆเลยนะคะ และแปลงนี้นะคะ จะขึ้นตรงกับเขตเทศบาลด้วยนะคะ เดี๋ยวขวัญพาไปดูมุมด้านบนนะคะ นี่นะคะจะเป็นมุมด้านบนนะคะ ซึ่งจะแสดงให้เห็นเลยนะคะ เมืองกาลุงนะคะ จริงๆแล้วปัจจุบันนี้แทบจะไม่ใช่เมืองเล็กๆแล้วนะคะ จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างเริ่มพัฒนาและขยายตัวแล้วนะคะ มีประชากรและมีผู้คนมากมายแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่เปลี่ยวแน่นอนนะคะ แต่ยังมีแหล่งธรรมชาติดีๆนะคะ แล้วก็การทำแปลงของเรานะคะ ก็จะเป็นถนนหินคลุกนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ จะบดอัดถนนก่อนนะคะ แล้วนำหินคลุกมาลงให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือจะแน่นแน่นอนนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ แปลงที่ดินกาลุงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าชอบถามว่าปลูกอะไรได้บ้างนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ อันนี้ค่ะ จะมีต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ไฮไลท์เลยค่ะ จะเป็นต้นทุเรียนนะคะ จะเป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะคะ ที่เห็นในภาพนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ แต่ก็ต้องดูแลนิดนึงนะคะ แต่ต้นทุเรียนก็สามารถไปต่อได้นะคะ ขึ้นได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากปลูกก็แนะนำนะคะ ต้นทุเรียนหมอนทองนี่นะคะ ปลูกได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ต้นนะคะ ใบเขียวมากเลยนะคะ ที่นี่ดินดีนะคะ รับรองได้เลยค่ะ แล้วก็วิวทัศนียภาพนะคะ หน้าหนาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลายฝนต้นหนาว ถ้ายังไงก็ฝากแปลงที่ดินไว้ด้วยนะคะ